ครับผมสวัสดีครับผม อันนี้ก็คือมาดูบรรยากาศที่บ้าน อ่า บ้านเกิดของปู่ผ่องนะครับผมเรามาถึงบ้านเกิดของปู่ผ่องนะครับบรรยากาศรับประทานอาหารกันนะครับผม ก็คือนั่งรับประทานอาหารกันแล้วก็จะมีทำต้นเงินไปถวายที่วัดด้วยนะครับผม มีการทำ ต้นเงิน ไปถวายที่วัดนะครับ ก็ของลุงก็กินข้าวกินปลาอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นการรวมญาตินะครับ รวมญาติที่นี่ก็มีบุญพอดีครับ การรวมญาติของ ตระกูลวิภานะครับผม ไม่ไม่แน่ใจว่าวันนี้ลุงจะทำอะไรบ้างนะครับเห็นเห็นลุงบอกว่าจะมาหาปู่ทวด เพื่อเพื่อที่ให้ปู่ทวดอธิษฐานอธิษฐานจิตครับวันวันเปิดอะไรนะ วันเปิดเลิกนะครับอธิษฐานจิตให้นะครับอธิษฐานจิตร่วมสร้างพ่อปู่ปาริจิตด้วยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเมื่อมีพิธีตอนไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดสดให้ดูนะครับผมครับผมสวัสดีครับ